ค่ะ ก็ชื่อนุ่นนะคะ ก็ดูแลร้านGaspardที่โครงการ 18 ซอย 5 กับซอย 6 ที่สวนจตุจักรนะคะ ก็ของเราจะเป็นสินค้า gift shop ค่ะ ก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบ มีทั้งกระเป๋าถือกระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋าใส่โทรศัพท์ กระเป๋าผ้าลดโลกร้อนรองเท้าที่ใส่ในบ้านนะคะ แล้วก็มีหมอนผ้าห่ม มีที่รองมือคีย์บอร์ด มีเยอะแยะมากมายกว่าพันรายการเลยค่ะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ อยู่ระหว่าง 20 บาทถึง 245 เองค่ะ